ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คาร่าชี้หงส์ต้องการสองแข้งสู้แย่งแชมป์เจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลมองว่าตอนนี้ทีมเก่ายังไม่ดีพอไปถึงตำแหน่งแชมป์ลีกโดยชี้ว่าต้องเสริมผู้เล่นอีก2ตำแหน่งเพื่อให้สามารถก้าวขึ้นมาแข่งขันได้ หงส์แดงเกม1คะแนนหืดจับหลังตามตีเสมอลูตันในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งหากมองตามหน้าเสือแล้วมันเป็น2แต้มที่หล่นหายไป ในขณะที่คาราเกอร์มองว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เองก็รู้ดีว่าทีมยังไม่แข็งแกร่งพอไปถึงแชมป์ลีกพร้อมแนะ2ตำแหน่งที่ทีมต้องเสริมเพื่อแข่งขัน ลิเวอร์พูลยังไม่ดีเท่ากับแมนซิตี้ในจังหวะหยุดเกมสวนกลับ คาราเกอร์กล่าวกับสกายสปอร์ตลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ครองบอลได้พวกเขาครองบอลเยอะแต่พวกเขาไม่ดีเท่ากับแมนซิตี้ยามไม่มีบอล คู่แข่งดูจะหาพื้นที่ได้มากขึ้นและโจมตีตัดหลังลิเวอร์พูลลูตันไม่มีคุณภาพมากพอที่จะเล่นงานพวกเขานอกจากประตูที่เราเห็นในแดนกลางของทีมได้รับการพัฒนาจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่มีโฮลดิ้งมิดฟิลด์ตัวท็อป แม็กอลิสเตอร์ไม่ใช่กองกลางระดับท็อปเขาครองบอลได้ดีแต่ในแง่ของการป้องกันเขาพบว่ามันยากจริงๆและเขาก็ขาดความเร็วไปสำหรับนักเตะในตำแหน่งนั้น ในแผงแบ็กโฟร์ลิเวอร์พูลพวกเขาไม่ดีพอกับตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งพวกเขาเลือกโจโกเมสเป็นแบ็กซ้ายเพราะพวกเขาคิดว่าแนวรับจะแกร่งขึ้นผมคิดว่าลิเวอร์พูลสามารถทำได้ด้วยการให้นักเตะเล่นแบ็กขวาและอาจจะให้เทรนต์ไปเล่นมิดฟิลด์ ลิเวอร์พูลยังไม่พร้อมที่คว้าแชมป์ลีกเจอร์เก้น คล็อปป์และลิเวอร์พูลรู้เรื่องนี้ดีในตอนนี้พวกเขาต้องการกลับไปอยู่ในท็อปโฟร์ในแง่ของการแข่งขันแย่งแชมป์อีกครั้งผมคิดว่าพวกเขาต้องการโฮลดิ้งมิดฟิลด์และกองหลังระดับโลก สำหรับไรอัน กราเฟนเบิร์กยิ่งเล่นยิ่งโดดเด่นยิ่งเล่นยิ่งกลายเป็นตัวอันตรายของลิเวอร์พูลไปแล้วแม้ว่าผลการแข่งขันกับลูตันทาวน์แต่ฟอร์มโดยรวมของเขานั้นถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว น่าจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอีกคนหนึ่งเลยที่มีการสัมผัสบอลจังหวะแรกที่ดีมากๆเคยเห็นจากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์มาก็บ่อยครั้งแต่ของกราเฟนเบิร์กเวลาที่เขาทำได้ทุกอย่างมันจะลงล็อกและลงตัวไปหมดจับบอลทำให้ตัวเองได้เปรียบก็ว่าเก่งแล้วแต่ทำให้เพื่อนร่วมทีมได้เปรียบไปด้วยอันนี้สิยอดเยี่ยมตอนนี้ดูเหมือนเขากำลังจะสนุกกับการเล่นและสนุกไปกับการพัฒนาของตัวเองมากยิ่งขึ้นภายใต้การทำงานกับเจอร์เก้น คล็อปป์เชื่อว่าเขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่จะเป็นอนาคตของสโมสรต่อไป ฮูสกอร์รายงานว่าความพยายามในการยิงประตู 9 ครั้งของดาร์วิน นูนเญซในเกมกับลูตันทาวน์นับว่าเป็นจำนวนครั้งของการพยายามสูงสุดที่ผู้เล่นคนหนึ่งทำได้ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดเดียวในฤดูกาลนี้ โอกาส 9 ครั้งเข้ากรอบเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้น นอกจากนี้มีเพียงเออร์ลิงฮาแลนด์กับโอลิวัตกินที่ 11 ครั้งเท่านั้นที่พลาดโอกาสในการทำประตูแบบจะๆกว่านูนเยสที่ 9 ครั้งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้บ่นได้ด่าได้และก็วิจารณ์ได้เลย เพราะวันนี้นูนเยสแย่จริงๆ ถ้าเปลี่ยนโอกาสที่เขามีเป็นสัก1ประตู ผลการแข่งขันอาจจะแตกต่างออกไป ยิงจังหวะ3หลายิงข้ามคานแบบน่าเหลือเชื่อยิ่งแล้วใหญ่ แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ดีพอจะเป็นกองหน้าลิเวอร์พูลอย่าลืมกับสิ่งที่เขาทำมาอย่างในเกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถ้าไม่มีเขาก็แพ้ไปแล้วเช่นกัน วันนี้เขาอาจจะทำประตูไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีค่า หรือวันหน้าเขายิงประตูไม่ได้ มันก็แค่วันแย่ๆของเขาเท่านั้นครับ เกมเตือนสติว่าลิเวอร์พูลอยู่ในสถานะไหน ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso สนามฟุตบอลคือสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักเตะ เจอร์เก้น คล็อปป์บอกอย่างนั้นกับลูกทีมในสนามซ้อม ซึ่งเขาได้บอกว่าแม้อารมณ์ความรู้สึกยังไม่ได้กลับเป็นปกติ แต่หลุยส์ ดิอาซตัดสินใจด้วยตัวเองเมื่อ 3 วันก่อนว่าเขาต้องการกลับมาซ้อมอีกครั้ง นั่นคือเรื่องดีๆก่อนเกมที่เราเห็นภาพหลุยส์ ดิอาซพร้อมรอยยิ้ม แล้วเขาได้รับการต้อนรับด้วยเสียงปรบมือจากเดอะค็อปที่ยกพลมาอย่างเคนนิเวิร์ธโรด ขณะเดียวกันเคอร์ติสโจนไร้ชื่อเกมนี้จากปัญหาอาการบาดเจ็บ ส่วนตำแหน่งแบ็กซ้ายใช้บริการโจโกเมสแทนที่คอสตาซิมิคาสลิเวอร์พูลสบโอกาสจบสกอร์ได้หลายครั้งตอนช่วงต้น แต่ลูกยิงไม่ได้สร้างความอันตรายต่อโทมัสคาบินสกี้มากนัก 2 ครั้งของดาร์วิน นูนเญซเกิดจากนอกกรอบเขตโทษ และอีกหนที่รับบอลจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแต่ซัดไปชนคาน โชต้าเป็นอีกคนที่มีช็อตได้จบเช่นกัน แต่ลูกนั้นตามน้ำของเขาไม่ได้ยากเกินความสามารถของนายด่านเบลเยียน เวลาผ่านไปลิเวอร์พูลหาช่องเข้าทำยากขึ้น ผู้เล่นลูตันแข็งแกร่งชิงจังหวะเล่นได้ดี เกมฝั่งทีมเยือนไม่ได้ไหลลื่นเหมือนที่เคยเป็น ฉะนั้นหากต้องการคว้าชัยครึ่งหลังต้องถีบตัวเองขึ้นมาอีกหลายเท่าตัว ขณะที่ลิเวอร์พูลต้องการประตูเพื่อปลดล็อกทว่าลูตันยังคงความเหนียวแน่นและรับมือกับหงส์แดงได้ดี กระทั่งโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กะจังหวะโหม่งพลาดแต่บอลตกมาถึงนูนเยส แทนที่เขาจะส่งบอลไปซุกก้นตาข่าย แต่กลับยิงลอยเหินขึ้นบนอัฒจันทร์แบบเหลือเชื่อ ขณะที่อีก1นาทีหลังจากนั้นนูนเยสได้จังหวะหลุดเข้าไปยิงจากการผ่านบอลของซาลาห์และเขาก็ยิงแบบไม่ต้องแต่ง ซึ่งถือว่าทำได้ดีกว่าจังหวะก่อนหน้านี้ ถึงกระนั้นการพลาดอันน่าเหลือเชื่อของนูนเยสเป็นการสรุปได้ดีว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นได้แย่แค่ไหน เช่นเดียวกับนี่เป็นเกมที่โดมินิค โซโบสไลเล่นไม่ออกนับตั้งแต่ย้ายมาสวมเสื้อสีแดงเพลิง โซโบสไลไม่สามารถช่วยทีมได้ในพื้นที่สุดท้าย หลังจากลูตันจัดการกับเขาอยู่หมัด จนแทบจะเรียกว่าทำให้เขาออกจากเกม สิ่งที่ต้องย้ำถึงเรื่องนี้คือการที่เขามีจังหวะผ่านบอลสำคัญแค่1ครั้งตลอดทั้งเกม ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขามีค่าเฉลี่ยในด้านนั้นถึง4ครั้งต่อนัด คงต้องหวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก และเป็นเพียงรอยด่างพร้อยเล็กๆ หลังจากเขาออกสตาร์ทได้ยอดเยี่ยม ความกระตือรือร้นของลูตันทำให้บรรดานักเตะลิเวอร์พูลวิ่งเยอะตามไปด้วย จนเกิดอาการล้า พวกเขาขาดความไหลลื่นและความเฉียบขาดในการจบสกอร์ตอนอยู่หน้าปากประตู ขณะที่บางครั้งพวกเขาก็เล่นได้แย่ทั่วทุกพื้นที่ของสนามเลยด้วยซ้ำ จนกระทั่งเจ้าถิ่นสร้างความช็อกด้วยการชิงออกนำจากทาฮิชชอง ซึ่งทำให้คล็อปหยิบดิอาซจากมานั่งสำรองลงเล่น เหมือนเป็นบทละครที่เขียนมาเพื่อดาวเตะชาวโคลัมเบียจริงๆ เขากลายเป็นผู้พาลิเวอร์พูลรอดพ้นจากความปราชัย พร้อมกับส่งข้อความให้คนทั้งโลกได้เห็น Libertad para Papá Freedom for Papa อิสรภาพเพื่อคุณพ่อ และเป็นอีกครั้งที่ฮาวิเอลเลียตสร้างความแตกต่างในฐานะตัวสำรอง เขาลงมาเติมความสดและความไหลลื่นตรงพื้นที่ฝั่งขวา การวิ่งการเชื่อมเกมทำได้ดี และที่สำคัญคือมีส่วนพาลิเวอร์พูลกลับออกจากบ้านลูตันโดยการมีแต้ม เมื่อเขาแอสซิสต์ให้ดิอาซโขกประตูสำคัญ ตอนเริ่มฤดูกาลหลายคนมองกันอยู่แล้วว่ามันยังเร็วเกินไปที่ลิเวอร์พูลชุดนี้ที่ผ่านการยกเครื่องครั้งใหญ่ จะมีลุ้นแชมป์ลีกได้ในทันที แต่การที่พวกเขาเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงต้นฤดูกาลและการที่บรรดาทีมคู่แข่งร่วมลีกมีผลงานไม่คงเส้นคงวา มันก็ทำให้ลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถป่าวประกาศได้ว่า พวกเขาตั้งเป้าที่จะลุ้นแชมป์ลีกเหมือนกัน อย่างไรก็ตามทีมที่โดนลูตันซึ่งอยู่ในกลุ่มหนีตกชั้นเล่นงาน ก็ดูแทบจะไม่เหมือนทีมที่จะมีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้เลย พวกเขาจำเป็นต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้ในการเยือนทีมน้องใหม่ โดยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้ว และพวกเขาต้องป้องกันเกมสวนกลับเร็วของคู่แข่งให้ดีกว่านี้ด้วย การติดเสียอันดับแรกของตารางให้ได้ดูเป็นเป้าหมายที่พอเป็นจริงได้มากกว่าการได้อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์มาโดยตลอด และเกมนี้อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แฟฟโฟแห่งอเมริกาใต้ของลิเวอร์พูล The Times and the Sunday Times รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เปิดเผยว่าเขารู้สึกทึ่งอย่างมาก เมื่อเห็นความสนิทสนมของนักเตะอเมริกาใต้อย่างอลิสซอน เบเกอร์ หลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเญซ และอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาทั้งหมดอยู่ในโรงอาหาร หรือในสนามฝึกซ้อม อุรุกวัย อาร์เจนตินา โคลอมเบีย และบราซิล หนังสือพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้คือสำนักไหนเหรอ เพราะผมมีรูปถ่ายของพวกเขาทั้งหมดที่อยู่ด้วยกันอย่างสนุกสนานไว้หมดแล้ว และผมควรส่งมันไปที่นั่นใช่ไหม ฮ่าฮ่าโลกก็ควรจะเป็นแบบนั้น ความสามัคคี แม้ว่าพวกเขาจะเป็นชาติที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่พวกเขาดูจะแตกต่างออกไปจากสิ่งที่เราได้ยินมา พวกเขามักที่ช่วยเหลือกันและกันเสมอ พวกเขาสนิทกันมาก และนั่นก็ช่วยเราได้อย่างมากเลยทีเดียว Sources close to Mo Salah have indicated that the Egyptian will remain at Liverpool beyond the summer แหล่งข่าวใกล้ชิดกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เปิดเผยว่านักเตะชาวอียิปต์รายนี้มีความต้องการที่อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปหลังจบฤดูกาลนี้ แม้ว่าจะมีข่าวออกมาอย่างสม่ำเสมอว่าซาลาห์เป็นที่ต้องการของทีมจากซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างอัลอิติฮัดที่เคยยื่นข้อเสนอให้ลิเวอร์พูลมาแล้ว 200 ล้านปอนด์แต่ล่าสุดเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมหงส์แดงเองก็ยืนยันด้วยตัวเองเลยว่าซาลาห์ไม่เคยเข้ามาพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวในเรื่องขอย้ายทีม และเขากำลังสนุกกับช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการสร้างทีมใหม่ในเวลานี้ ตัวแทนโมซาลาห์ลิเวอร์พูลล็อกเป้าสตาร์ดาวรุ่งเลเวอร์คูเซ่นช่วงตลาดเดือนมกราคม แนวรุกชาวเยอรมันวัย 20 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทัพห้างขายยา นับตั้งแต่ที่ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เขาตะบันไปแล้ว 6 ประตูจาก 15 เกมที่ลงเล่นให้ต้นสังกัดในทุกรายการ ด้วยผลงานดีมีคุณภาพทำให้เวียสตกเป็นเป้าสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไบเยิร์นมิวนิกและสิงโตน้ำเงินครามเชลซี โดยเฉพาะในรายของทัพเรือใบสีฟ้ากับเสือใต้มีภาษีดีมากๆ เพราะพวกเขาพร้อมทุ่มเงิน 80 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังกลายเป็นทีมม้ามืดที่จะคว้าลายเซ็นของเวียสหลังมีรายงานว่ากุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์อยากได้ผู้เล่นชั้นดีทางริมเส้นฝั่งซ้าย และสตาร์ดาวโรดทีมชาติเยอรมนีมีศักยภาพที่จะพัฒนาขึ้นมาทดแทนโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ซึ่งมีรายงานว่าอาจจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมิถุนายนปีหน้า แม้ว่ากุนซือเลือดดอยจะมีตัวเลือกมากมายในแนวรุกก็ตาม แต่ก็ต้องการเซ็นสัญญากับเวียสซึ่งจากผลงานของนักเตะน่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการถล่มประตูคู่แข่งได้มากยิ่งขึ้น กระนั้นการที่จะคว้าตัวเวิร์สซึ่งปัจจุบันติดทัพอินซีเล็กชุดใหญ่ไปแล้ว 12 เกม ไปร่วมทัพในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาวอาจจะเป็นไปได้ยาก เนื่องจากตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นกำลังลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาและต้องการที่เก็บหนึ่งในนักเตะคีย์แมนอยู่ช่วยทีมต่อไป ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดมหันต์เพราะพวกเขาเคยเกือบได้ตัวเวียสไปร่วมทัพเมื่อ 18 เดือนก่อน ตอนที่ราฟ ลังนิกทำหน้าที่กุมบังเหียนทัพผีแดงชั่วคราว แต่สุดท้ายทุกอย่างไม่เกิดขึ้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ